สวัสดีเจ้า นี่ช่องสาวเฟิร์นคนพะเยานะเจ้า นี่เฟิร์นก็อยู่ตี้วัดเวียงป่าสักนะเจ้านะ นี่เจ้า จะเป๋นโบราณสถานเวียงลออีกอย่างนึ่ง น้อยเดียวตี้ น้อยเดียว ประมาณสักงาน จะเป๋นวัดน้อยนะเจ้า ตรงนี้นะ เนี่ย ขอบเขตบริเวณตรงนี้แหละนะเจ้า ตรงนั้นก็จะ ตรงเลยกอไผ่ไปหั้นก็จะเป๋นสวนเขาแล้วนะเจ้า นี่เนาะ เฟิร์นก็จะหื้อผ่อเนาะ เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป๋นทางนะเจ้า บริเวณตรงกอไผ่เนี่ยจะเป๋นทาง จะได้ยินเสียงรถขับมานะ นั่นนะเจ้า ก็จะเป๋นทางเนาะ เนี่ย จะเป๋นทางรถก็วิ่ง ตรงนี้ก็จะเป๋นนา จะเป๋นสวนเขานะเจ้าเนี่ย นี่บริเวณขอบข้างเนาะ นี่ นี่จะอยู่ระหว่างนี้นะเจ้า เนี่ย จะน้อยหนึ่ง แต่ก็วิวสวยเลยอะ มันก็จะเป๋นท้องไร่ท้องนาเขานะเจ้า เป๋นท้องไร่ท้องนาเขา ติดกั๋นกับสถานที่โบราณ นี่จะเป๋นบ้านของเจ้าตี้เจ้าทางเขาแล้วนี่ นี่เจ้า ตรงนี้ก็จะ ข้างนี้ก็จะเป๋นกอหน่อไม้เนาะ ก็จะเป๋นบันไดขึ้นนะเจ้า ตรงนี้จะเห็นแต่ยอดเศียรพระเจ้า ปู้น เศียรพระ ตรงนี้ก็จะเป๋นขอบข้างนี้จะสูง เจ้า ก็บ่ขยับไอ้นั่นแต่ใดเนาะ กั๋วแตน <laughs> มันเป๋นป่า มันเป๋นกอไผ่นะเจ้า เนี่ย กอไผ่ อันนี้ก็จะ เฟิร์นก็จะขึ้นลงมานี่นะเนาะ ก็จะมีพระพุทธรูปอยู่หั้น เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป๋นอุโบสถของพระสงฆ์แต่เก่าแต่ก่อนเนาะ ของพระสงฆ์โบราณ จ๋นเถิงสมัยปัจจุบัน ก็ยังอันนี้มาเรื่อยๆ นะเจ้า นี่จะเป๋นขอบข้างเนาะ เฟิร์นก็มาด้านข้าง ก็จะมีทางเดินมานิดหน้อยนึ่ง เนี่ย เฟิร์นก็จะหื้อผ่อเนาะ จะเป๋นอุโบสถ กว้างหน้อยนึ่ง ตรงนี้เขาจะทำเต็มเนื้อตี้เลยนะเจ้า เนื้อตี้เถิงไหนเขาก็ทำเถิงตรงนั้น วัดแต่เก่าแต่ก่อน เจ้า ก็จะเป๋นก๋ำแพงสูงเนาะ ขอบข้างเนี่ย วัดป่าสักนะเจ้า ตรงเนี้ย ก็จะติดภูเขา เป๋นวัดป่าสัก จิตใจ๋สงบมาตรงนี้แล้วอะ บ่ว่าอยู่ตี้ไหนนะ ขอหื้อแค่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุ้มครองเนาะ เนี่ยจะเป๋นอุโบสถนะเจ้า มันก็จะเป๋นกอไผ่ เป๋นธรรมชาติมากเลยนะ ธรรมชาติสุดๆ อันนี้เฟิร์นขึ้นมาข้างบนเนาะ เนี่ย ขึ้นมาข้างบนก็ โอ้ย วัดป่าสัก อยู่ตำบลหงส์หินนะเจ้า อำเภอจุน จังหวัดพะเยานะเจ้า เนี่ย คลิปนี้เฟิร์นก็ขอจบเต้าอี้นะเจ้า เดี๋ยวเฟิร์นก็จะไหว้พระแล้วเนาะ ไหว้พระเสร็จเฟิร์นก็จะปิ๊กแล้ว ขอบคุณที่รับชมช่องสาวเฟิร์นคนพะเยานะเจ้า จะใดก็กดไลก์ กดแชร์ กดติดตามช่องสาวเฟิร์นคนพะเยาสักหนึ่งช่องนะเจ้า ขอบคุณเจ้า